ก็รู้จักเขามา5ปีแล้วนะครับวันที่ผมยังเป็นเด็กกว่านี้วันที่ผมยังมีความรับผิดชอบน้อยกว่านี้วันที่ผมยังไม่โตมากขนาดนี้ผม,ไ,มได้อยู่ใกล้เขาผมรู้สึกว่าด้วยความที้เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีต่อครอบครัวต่อคุณแม่คือทำให้ผมอยู่ใกล้คนดีจิตใจผมก็เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย นี่คือเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้นทำให้ผมเป็นผู้ชายที่ดีขึ้นแล้วก็สุสัญญาว่าผมจะดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆแล้วก็จะรักตลอดไปนะครับแล้วก็รักเสมอน,นะครับ something ขอบคุณทุกๆคนจริงๆทุกๆคนที่นี่มีมีความหมายมีคุณค่ามีมีความสำคัญเท่าๆกันหมดนะคะเพราะถ้าไม่มีทุกคนก็ก็ไม่มีวันนี้แล้วค่ะวันนี้เป็นวันที่ที่นัดมีความสุขมากที่สุดเป็นวันที่นัดไม่อยากจะเชื่อว่าคนเพียงแค่จำนวน80คนนะคะแต่ว่ามันมีพลังของความรัก มันมีพลังของความความรู้สึกดีๆความปรารถนาดีนะคะ